บายดีพี่น้องกันทุกผู้ทุกคนวันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะหลิ้นอีกแล้วพี่น้องฮอดบ่อนท่องเที่ยวบ่อนหนึ่ง คือ บ่อนแหล่งท่องเที่ยวหนองปลาฝาบ้านดอนแดง ยินดีต้อนรับพี่น้อง เข้าเบิ่งข้างในเราเบิ่งพี่น้องเอ้ยมีโต ปลาฝา ในภาษาไทยบ่ฮู้ว่าสิฮ้องว่าแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
จนเก้าท้องปีตัวภาคที่จะนี่ว่า ภาคบ่ได้กระหงายเงือกหงายเงือก
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหนองปลาฝาว่าซั่น ในภาษาไทยสิฮ้องว่าแม่นหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะ จักฮ้องว่าแม่นหยังล่ะผู้ข้าก็บ่จักสิเว้า ตะพาบบ่หรือพิสังเนาะ เป็นหนองที่ศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังต้องเกรงต้องยำพี่น้องบ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ค่อยได้เห็นเพิ่นมีผู้ฮ้องมันจะ โตปลาฝาจะขึ้นมาเนาะ เขาเพิ่นเฮ็ดเป็นขัวเป็นสะพานเข้าไปในกลางน้ำ ไปพี่น้องพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งศาลา มันเป็นวัดเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้คันสิว่าแล้วก็วัดในกลางน้ำ ยาพ่อยาปู่ยาซาอยู่ในนี้เนาะรักษารักษาในหนองแห่งนี้เนาะ เป็นหนองที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้อง มีบ่อนกราบไหว้อยู่ที่ในศาลากลางน้ำ ไปเข้าเบิ่งแล้วพี่น้อง ว่าสิเห็นโตอันนั้นหรือบ่เนาะโตตะตะพาบหรือว่า ปลาฝาเนาะพี่น้อง ในภาษาลาวเขาเรียกว่าปลาฝา ในภาษาอันไทยอาจสิฮ้องว่า ตะพาบบ่หรือแม่นหยังเนาะผู้ข้าก็บ่ฮู้เทื่อ เราจะค่อยเบิ่งนำกันพี่น้องเห็นโตเป็นโต ตอนนั้นมันก็ยังตอนนั้นก็ยังลอยอยู่พู้นกลางน้ำพู้นเนาะอยู่ไกล นะมาถ้าเบิ่ง ตอนเพิ่นขึ้นมาโชว์ ตอนนี้เบิ่งปลาพี่น้องโอ้ปลาหลายอีหลี ปลาตะเพียน เป็นหมู่เป็นหมู่ อืมหลายอีหลีนี่ อากาศจะร่มๆพี่น้องบรรยากาศร่ม น้ำฟอง อันนี้คือศาลากลางน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือ คำเตือนเนาะพี่น้องควรใช้วาจาที่สุภาพ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะเพิ่นเว้าไว้แนวนั้นเนาะเป็นภาษาเขียนไว้ เดี๋ยวนี้ก็สิมีบ่อน ห้องพระห้องหยังข้างในเนาะพี่น้อง บ่อนเคารพบ่อนกราบไหว้ มีบ่อนเสี่ยงซีมีฆ้อง เนาะ สาธุเด้อผู้ข้ามื้อนี้ก็มาขอถ่าย มาชมถ่ายภาพเนี่ยเนาะพี่น้อง ท่าน ผู้ชมให้ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน แล้วก็มาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อนนี้เนาะ ขอให้ผู้ข้าจงอยู่ดีมีแรงพร้อมด้วยท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกภาคทุกแห่งทุกหนเนาะอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ให้รับพร ในตอน ที่ผู้ข้าได้มาขอพรนี้เนาะ สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้บรรยากาศเห็นแต่ละ พญาปลาฟ้าขึ้นมาแล้วเนาะ เห็นลอยมาแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง จักไปไสแหละ
อ๋อนี่นะมาบุ
อ่ะตอนนี้ก็มา กราบบูชมบูชาขอพร มาเที่ยวมาชมก็ขอให้ตลอดปลอดภัย อยู่ดีมีแรง เอาพี่น้อง โอ้มันยังนั่น ปลาครับบ่ เนาะ ขอเงินเออจะน้อย
ให้เพิ่นฮ้องให้แม่ อันฮ้องก็ผ้ามาก้นบ่นะแล้วจังให้มา
อ่ะตอนนี้มีเจ้าเพิ่นมาฮ้องเนาะพี่น้องเจ้าถิ่นเจ้าทาน สิมาฮ้อง โตตะปาฟ้าหรือว่าโตตะพาบขึ้นมา ให้ได้เห็น ถ้าฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นฮ้องแล้วจะมีโตอันนั้นมาโชว์หลายๆโต เดมาแล้วพี่น้องเอาขนมมาขนมมานี่นี่ พี่พี่ ห้องละเพิ่นก็มาเนาะในหมุดมาปอนลงปอนลงขนมน่ะ
ไงวะ บีดวะ
ปอนลงโลด ว้าตัวใหญ่เลย
ไปแล้วน่านมาอีกแล้ว
มาตัวหนึ่ง
คือว่ามีหลายโต นั่นนั่น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตัวใหญ่
มาแล้ว
ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออสวมกลับ
อืม
กัดเข้าไปอันนี้กินแล้ว
ตัวบางใหญ่ เป็นสิบซาโล
ไปแล้ ว
นี่ไม่ถามว่าเบิ่งนังผีใหญ่ นี่ใหญ่ มาเบิ่งนังคุณน้อย
นี่อย่างชัดเจนจักแจ้งเลย
โอ้หลายอีหลีบานหิบ้านลูกขนมนั่น
นี่ตามหน่อยมาอีกแล้ว
โอ้
แต่หน่อย
อืม
น่า
หางปลาตัวนึงตัวก้องนะปลาตัวใหญ่นึง
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่อยู่ก้องมันนะ ปลาเออ
ปลาข้อเนาะ
ปลาปลาอันนั้นเด้
ฮะ
ปลาโด
ปลาโด
เออนี่
โอ้โห
กล้อง
อือหื
อยู่ก้องปลาฟ้าหั่นเนาะ
อ โอ้โหโคตรง่าย
เป็นลาย
อืม
อืม
เบิดแล้ว
พอทานไปใส่
อ้าว
จัก
อะไรไปกินตัวนั้นแทน นั่นนั่น ไปพูดแล้ว
พ่อไปใส่ซะ
มาบังไหมตู้
ดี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 
ไปแล้วไปแล้ว ไปไปแล้ว
ไม่ปกติ
มาดู
นี่คือบอกกรรม
เออเด้อ อ่ะเบิ้ลแล้วยัง
ใหญ่ใหญ่
ยังยังยัง
หลายตัวหลายตัวพี่น้อง
เห็นมาตู้
พี่น้องเห็นเรียกว่าตัว
งับ งับ
ถ่ายรูปไหม
เบิดสิเบิดจะได้ถอกเบิดเลยดีกว่า
ตัวใหญ่
หมดเลยนะ
ยังบ่เบิดสินะ
เนี่ยติ้วมันละครับ
มันก็จะใส่น้ำมัน
ปลาปลาโดดจะเห็นปะ ตัวใหญ่เนาะ
อยู่ในกล่องของประภา
ไปเลย เอาไปถิ่มอยู่นอก
ใส่รับบ่เห็นซ้ำบาดนี้
เพิ่นฮ้อง
ห้องอีกห้องอีกกำลังสิถ่ายวิดีโอ
เด้เด้เด้มานี่เด้
เอาสิขนมลงนี้ต้นมาเอา ลงถ่ายรูปก่อน เย้ลงสับ
เด้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
เห็นมาตู้
เห็น อืม
ตัวใหญ่ตัวแดง
ตัวแม่นี่
ตัวสิบปลายโล
โอ้หลายตัว
น้ำหนัก
ตัว ไป โอ้
บรรยากาศ ทีมงานพวกขาได้มา หลายคนพี่น้องเนาะ
เพิ่นเอาเงินเดือนละเท่าไหร่
สองพัน
เขาเบิดแล้วใบน้อยนะเขาซื้อปีกับซื้อขนมกับปากกาสิ้นกับทูบเบิดแล้ว ว่ามีมีใบน้อยให้เราเขาเบิดละเขา พอดีเหลือใบสุดท้ายเซียมซีแล้วเบิดใบน้อย ใบน้อยแม่
ปลาใหญ่
ให้เราเราเอิญให้
ทีมงาน เนาะ ลูกของก็มี ธรรมศาสตร์สวยงามพี่น้องเอ้ยน้องน้ำน้องกับบ่บกจักเทื่อนะ มีน้ำตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ยอยู่จังซี่น้ำบ่บกบ่ลง ปลาก็หลายมีปลาที่ เป็นหมู่เป็นกลุ่มปลาศักดิ์สิทธิ์ก็คือปลาปลาฝาเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้ ผู้ขามาฮอดนี้ก็สิได้ ปิดคลิปส่วนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเอาไว้ คลิปต่อไปมื้อที่วันนี้มื้อนี้ถือว่าพาเลาะพาเที่ยวไปทุกบ่อนทุกที่เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่า คลิปปลาฝาแล้วคลิปน้องบ้านน้องบ้านดอนแดงหนองปลาฝาเนาะ สิขอจบส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอให้ใช้พรพรให้พี่น้องทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บสิได้ความไข้อย่าสิมี ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนพี่น้องขอขอบใจหลายๆพี่น้อง